1การลงทุนปลูกสร้างสวนยางเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ7ปี นะครับถ้าลงทุนผิดพลาดเนี่ยนะครับมันก็โอกาสแก้ตัวยากนะครับเช่นสายพันธุ์ที่ไม่ถูกต้องอะไรต่ออะไรเนี่ยหนึ่งนะครับในเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยต้องชัดเจนว่าคุณต้องซื้อจากแปลงที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรกองการยางนะครับ สองนะครับต้องไปถามกรมนาที่ดินนะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเหมาะสมสำหรับการปลูกยางหรือไม่ นะครับ สามคุณจะต้องมีองค์ความรู้นะครับสิ่งเหล่านี้หาได้นะครับวันนี้หาได้องค์ความรู้นี้เยอะแยะแต่สำคัญว่าวันนี้คุณก็ไปหาการยางที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละครับ เพื่ออะไรเพื่อเกิดความมั่นใจในการวางแผนการทำงานในอนาคต
การปลูกยางยั่งยืนนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดแค่เริ่มจากความเข้าใจธรรมชาติและใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าครับ Smart Rubber คือแนวคิดของเกษตรกรไทยที่ไม่ใช่แค่ปลูกยางแต่ปลูกอย่างฉลาดครับ
ต้องเข้าใจก่อนว่าสินค้าเกษตรตอนนี้หรือสินค้าทุกชนิดตอนนี้ต้องมีมาตรฐานในการ support เขาแล้วนะครับถ้าไม่มีเนี่ยคุณจะโดนขายทีหลัง ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะครับแต่โดนซื้อทีหลัง ซึ่งการซื้อทีหลังเนี่ยก็ไม่ได้เป็นความต้องการราคาก็จะไม่ดีครับเพราะฉะนั้นทุกมาตรฐานที่มาเนี่ย ผมคิดว่าเกษตรกรเนี่ยต้องทำครับสหกรณ์ตราดยางพาราเนี่ยด้วยความโชคดีว่าวิสัยทัศน์ของกรรมการตั้งแต่ปี 60 เราทำมาตรฐาน FSC นะครับโดยการได้ความช่วยเหลือจากการยางแห่งประเทศไทยผ่านการยางจังหวัดตราดนะครับเราก็เลยทำมาตรฐาน FSC ตั้งแต่ปี 60 แล้วมาตรฐาน FSC ด้วยความโชคดีอีกนะครับหรือฝีมือก็ได้ FSC เนี่ยครอบ EUDR ไว้ทั้งหมดครับ EUDR เนี่ยแค่พิกัดที่เขาเน้นแต่ FSC เนี่ยเน้นทุกเรื่องนะครับซึ่ง ความโชคดีด้วยจังหวะด้วยพอ EUDR มาคือสหกรณ์ตราดยางพาราพร้อมในการที่จะเข้าสู่มาตรฐานครับ แล้วก็เป็นความได้เปรียบนะครับในสินค้าเกษตรที่เรามีมาตรฐานรองรับ